สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ยามเที่ยงนะครับ วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับผม มีแรงบันดาลใจอยากรีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับเพื่อบันทึกไว้เป็น ประวัติศาสตร์สักนิดนึงนะครับบนช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณข่าวสดครับผมระทึก ไหม้ตลาดสำเพ็งสลดย่าง2ศพนะครับนี่ฮะที่มาของ อะไรนะไฟไหม้สำเพ็งสมัยก่อนนะครับศัพท์วงการมวยเขาก็ใช้นะหมายถึงว่าพลิกล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไหม้จริงฮะ สำเพ็งไหม้เหตุเกิดเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ตลาดสำเพ็งย่านการค้าเก่าแก่ของกรุงเทพหลังหม้อแปลงไฟฟ้าริมถนนระเบิด ลุกลามทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายบาดเจ็บ9อาคารเสียหาย4คูหา หม้อแปลงบึ้มหนีวุ่นอีกเจ็บ9นะครับไฟไหม้สำเพ็งตลาด ย่านการค้าเก่ากรุงเทพอ่ะมาดูไอ้ พาดหัวข่าวนะครับ เป็นยังไงล่ะ โพนายกอันดับหนึ่งยกอุ๊งอิ๊งเหมาะเป็นผู้นำรุ่นใหม่นะครับ แซงพิธาเลยเหรอโอ้โหทำไมมาแรงแซงโค้งกันอย่างนี้ พิธาไล่ตามมาอยู่อันดับ3ทิ้งประยุทธ์หล่น4เพื่อไทยขู่จัดหนักซักฟอกบิ๊กตู่จัดคิวไปเชียงใหม่ ประชาชนต้องการผู้นำรุ่นใหม่นิด้าโพลชูอุ๊งอิ๊งนายกอันดับ1พิธาขึ้นอันดับ2และอันดับ3ใครอ่ะ อันนี้ดนตรีในสุสานครับ บรรยากาศกิจกรรมดนตรีในสุสานประจำวันอาทิตย์ที่6มิยอวงสล้อซอซึงแสนละเมาทวัดเมืองเถินจากเจียงใหม่โชว์ แสดงที่สวนสุขสำราญวงเล็บสุสานบ้านสุสานวัดดอนนะครับสมาคมแต้จิ๋วเขตกรุงเทพนะครับ อุ้มดีเซลวุ่นกองทุนเจ๊งแสนล้านนะถกใหญ่วันนี้หาเงินโปะไม่ได้ตรึงราคาน้ำมันถึงกันยาปวดแน่อ่วมก๊าซหุงต้มขึ้นอีกโลละ1บาท กองทุนน้ำมันติดลดแล้วทะลุแสนล้านนะครับแล้วกบน.นัดถกใหญ่วันนี้หาเงินมาโปะหลังอุ้มดีเซลลิตรละ11บาท มิสอินเตอร์ จัสมินจิมิเนสอันดับ1จากโคลอมเบียและเอลล่าชาแนล รอบ2จากฝรั่งเศสร่วมแสดงความยินดีกับฟูเซียแอน ราเวน่าสาวงามข้ามเพศจากฟิลิปปินส์พิชิตมงกุฎ International Queen 2022 ที่พัทยาเมื่อวานนี้นะครับ39จังหวัดป่วยพุ่งระวังพันย่อยนายกย้ำอย่าตระหนกสาธารณสุขเฝ้าระวัง เฝ้ารับมือระบาดซ้ำติดทะลุ 2,000 5 วันรวดนายกฟัง สั่งสาธารณสุขเฝ้าระวังโอมิครอนสายพันธุ์ BA.4.5 ขอประชาชนอย่าตื่นตระหนกครับ ดูงานเกาหลีนายชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนำสหภาพแรงงานพร้อมภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แรงงานนายชอนเทอิน ณ สหรัฐเกาหลีเพื่อนำไป ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานไทยครับ เพิ่มโทษคดีเพศทางเพศเด็กเหตุลวงเด็กหญิงจนฆ่าตัว ตรวจเล็งชงแก้กฎหมายนะครับ คอสเพย์มรณะ ชนดับ ที่เกิดเหตุนายณัฐชัยเลิศพนมทองอายุ24ขี่รถ จักรยานชนกับรถเก๋งนะครับเสียชีวิตที่นู่นน่ะ ของเป็นประชากรตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับผม นี่คือหน้าหนึ่งนะครับตัดมาที่หน้า2เลยครับ หน้า2บทบรรณาธิการเรื่องของกระทู้ถามสดครับ ที่สุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวตำหนิประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับไม่มาตอบกระทู้สด โทษครับแป๊บตัดมานี่ มาบรรทัดสุดท้าย ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันดีว่าตลอดระยะเวลาเกือบ4ปีพลเอกประยุทธ์เข้าร่วมประชุมสภาและตอบกระทู้ ถามด้วยตัวเองน้อยมากเมื่อมีกระทู้ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมก็มอบหมายให้รัฐมนตรี ช่วยชี้แจงและตอบแทนมาโดยตลอดหากเป็นกระทู้เกี่ยวกับการบริหารราชการ แม้เจาะจงถามนายกรัฐมนตรีก็มักจะมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานนั้นๆมาตอบและชี้แจงเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาถ้ามีกระทู้ถามสำคัญและเจาะจงถามนายกรัฐมนตรีโดยตรงรัฐบาลมักจะชี้แจง และตอบด้วยตัวเองนอกจากให้ความสำคัญ ให้เกียรติสภาแล้วยังแสดงถึงภาวะผู้นำที่ มีความสง่างามด้วยนะครับอันนี้นายณรงค์ศักดิ์โอสถสถากรผู้ว่า หมูป่านะผู้ว่าปทุมธานีโอ้โหเงียบไปงานเงียบไปนานนะครับแหมเพิ่งจะมีข่าว อะไรอะ ภูมิสินถิ่นปทุมธานี โอ้โห พอเจอชัชชาติเข้าไปนี่ <laughs> ผู้ว่าหมูป่าเงียบไปเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยผู้ว่าจากแต่งตั้งเลือกตั้งก็ผิดกันนะ พลังในการทำงานก็ผิดกัน นะ ก็เรียกว่าตอนผู้ว่าหมูป่าเนี่ยก็สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะ ก็โอเคครับแต่ว่า หลังจากหมูป่าแล้วก็เงียบเลย แผ่วเลยก็เรียกแผ่วนะ อันนี้ก็กรกฎาสิงหา ปฏิทินร้อนการเมือง ยติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรี11คนที่พรรคฝ่ายค้านยื่นไปแล้วอยู่ระหว่างรอประธานชวนหลีกภัยกำหนดวันเปิดอภิปรายเหมาะสมลงตัว น่าจะเป็นประมาณกลางหรือปลายเดือนกรกฎานะครับ มาดูไปปลายนี้เลยแล้วกันนะที่ อันนี้ก็คือภายในเดือนสิงหาก็จะมีการยื่นร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าพลเอกประยุทธ์ จะครบวาระ8ปีการเป็นนายกแล้วหรือไม่มันก็ต้อง8ปีดิเนาะ ไม่รู้ว่าจะตะแบงกันยังไงนะครับ ไม่รู้จะนับยังไง ก็คือ ต้องตีความอะไรหรือเปล่านะฮะถ้าตีความแบบ ที่เมื่อเช้าท่านปลัดแลมโบ้บอกว่า หมาเป็นหมาแมวเป็นแมวเนี่ยนะ ก็ประยุทธ์ก็ต้องอยู่8ปีนะครับแฟนรายการ เขาบอกว่าทางการอภิปรายแบบ ไม่ไว้วางใจลงมติต่อการยื่นตีความ8ปีโดยเกิดสถานการณ์ที่ประชาชนกำลังยากลำบากปากท้องสุดขีด ก็มาดูกันนะครับมาดูกัน วิสัยทัศน์เตาอั้งโล่ <laughs> ตอนนี้เริ่มมีเสียงจากประชาชน จะโหวตไม่ไว้ใจกระทรวงพาหรือตีความพ้นนายก ก็ หมดสภาพนะพลเอกประยุทธ์หมดสภาพ อยู่ไปวันๆก็บ้านเมืองก็เสียหายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับ ประเทศมันมีปัญหาเยอะ ถ้าบริหารไม่ดีวันเดียวก็คน70ล้านคนก็เดือดร้อนนะครับ เนี่ยค่าน้ำมันอะไรก็แพงขึ้นไปหมด ตำรวจทลายคอล แก๊งคอลเซ็นเตอร์ประสานตำรวจกัมพูชา ค้นคาสิโนจับ21คนไทยไทยสวิตลดก๊าซเรือนกระจก อันนี้น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากก็อยากให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์การเมืองอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอบคุณมติชนนะ ข่าวสดรายงานครับ Walking Tour 90 ปี 2475 บนเส้นทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็ เนื่องในวาระ 90 ปี 2475 สำนักพิมพ์มติชนนะครับมติชนสุดสัปดาห์ก็ มีการจัดงาน 90 ปี 2475 ภิวัฒน์สยามนะครับก็มีการเสวนาเปิดตัวปาฐกถาพิเศษแล้วก็เนี่ยฮะกิจกรรม Walking Tour 90 ปีเนี่ยครับศิลปะสถาปัตยกรรมคณะราษฎรบนเส้นทางประวัติศาสตร์ บรรยายโดยศาสตราจารย์ดร.ชาตรีปกิจนนทการนี่ ท่านเขียนหนังสือศิลปะ คณะราษฎรซึ่งผมก็เป็นแฟนคลับของท่านอยู่นะครับ อาจารย์ชาญวิทย์ก็พานำด้วยเลยนะ แล้วก็อาจารย์ณัฐพลใจจริงด้วยจุดแรก Walking Tour ก็คือตึกโดมธรรมศาสตร์ห้องประชุมศรีบูรพา ศาสตราจารย์ ดร.ชาตรีกล่าวว่าเดิมพื้นที่หน้าเป็นวังหน้าเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ของทหารได้สร้างตึกสี่หลังต่อมานายหมิวอภัยวงศ์ออกแบบเป็นตึกโดมในปี 2478 นี่นะครับวันนี้ครบรอบ 88 ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยนะครับ ที่ก่อตั้งโดยคณะราษฎรและท่านปรีดีพนมยงค์เป็นผู้ประสานการท่านแรกนะครับโดยนายหมิวพนมยงค์ จบสถาปนิกจากฝรั่งเศสออกแบบโดมเป็นสถาปนิกสถาปัตยกรรมโกธิกเชื่อมตึก4ตึกเข้าด้วยกัน และท่านผู้หญิงพูนสุขให้ความหมายของตึกโดมว่าเป็นหลักอุปการของคณะราษฎรมุกด้านหน้ายื่นออกมาเป็นการโชว์เทคโนโลยีของสมัยนั้นได้เป็นอย่างดีมีการคำนวณต่างโดยจึงสามารถสร้างมุกยื่นออกมาโดยไม่มีเขาเสาค้ำแม้ว่าสถาปนิกยังไม่นิยมสร้างแบบนี้เพราะมีการคำนวณยุ่งยากนะครับ อาจารย์ณัฐพงษ์ใจจริงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ใจ กล่าวว่านะครับเมื่อตึกโดมสร้างเสร็จสร้างเป็นออฟฟิศของนายปรีดีพนมยงค์ดังนั้นชะตากรรม ของตึกเดิมจึงมีความผูกพันกับชะตากรรมของปรีดีพนมยงค์เมื่อจำเป็นต้องลี้ภัยตึกโดมนี้ก็ถูกทหารเข้ายึด และตึกบางส่วนก็ถูกรื้อ เวลาต่อมาตึกนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นี่ฮะเนี่ยอาจารย์ณัฐพงษ์ให้ความรู้เรื่องตึกโดมนะครับ นี่อาจารย์ประกิตก็พาเส้นทางประวัติศาสตร์นะครับ นักศึกษาก็ได้ยึดเอาตึกโดมเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของธรรมศาสตร์ นอกจากตึกโดมแล้วที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ยังมีธรรมศาสตร์รังสิตธรรมศาสตร์ สาขาลำปางด้วยเมื่อเดินออกจากตึกโดมมาสู่สนามใจกลางธรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์ดร.ชาตรี ท่านก็ได้เสริมความรู้ว่าแต่เดิมเป็นพื้นที่เคยเป็นคลังแสงอาวุธสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่เดิมเป็นพื้นที่ส่วนตัวคือพื้นที่วังหน้าก่อนจะเริ่ม เปลี่ยนเป็นพื้นที่ของประชาชนมากขึ้นในเวลาต่อมา และจุดหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จอมพลป.ตั้งใจสร้างให้เป็นหอประชุมใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์นะครับ ซึ่งขณะนั้นเป็นไปตามสไตล์ของจอมพลป.มักจะสร้าง สิ่งใหญ่ๆเสมอจากนั้น อาจารย์ชาตรีก็นำคณะนะครับ นำคณะออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ข้ามมาสู่สนามหลวงอันเป็นจุดที่2ศาสตราจารย์ดร.ชาตรีกล่าวว่าสนามหลวงแต่เดิมเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นพื้นที่ของวังอีกด้านเดิมเป็นพื้นที่ของหลวงประกอบด้วยทิศเหนือทิศใต้ต่อมารวมเป็นสนามหลวง ในยะการใช้สนามหลวงในอดีตเป็นพื้นที่ชนชั้นสูงนะครับจัดเพียงเจ้านายเท่านั้น งานเผาศพแม้แต่เจ้านายเจ้าฟ้ายังไม่สามารถใช้ที่นี้ได้คนทั่วไปเพิ่งสามารถใช้ที่นี้ได้หลังปี 2475 ในการฉลองรัฐธรรมนูญเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ยอดสุด ของชั้น ชนชั้นกลายเป็นพื้นที่ราษฎรนะครับ ก่อน เดินข้ามฟากมายังกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีระเบียงประวัติศาสตร์จอมพลป.ได้ดำริต่อเติมมุกโถงด้านหน้า อาคารกลาโหมขึ้นในปี 2483 มีนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยศาสตร์รวมตัวเดินมาที่หน้ากระทรวงกลาโหมเพื่อเรียกร้องให้จอมพลป.ทำสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนไทยกลับคืนจากฝรั่งเศส ซึ่งในคราวนั้นจอมพลป.ได้ออกมายืนตรงระเบียงด้านหน้าและตอบรับข้อเรียกร้องดังกล่าว ไม่ไกลจากจุดระเบียงกระทรวงกลาโหม หันมาก็จะพบประตูพระบรมมหาราชวังคือประตูสวัสดิโสภาซึ่งเป็นประตูเดียวกับที่ถูกฟ้าผ่า และมีการซ่อมแซมในยุคของคณะราษฎรประตูนี้แตกต่างจากประตูอื่นอย่างสิ้นเชิง เมื่อมาดูรายละเอียดใกล้ๆพบว่าการออกแบบลวดลาย ทั้งหมดลดทอนรายละเอียดให้เรียบง่ายเหลือเส้นเลขาคณิตลวดลายไทยแบบเลขาคณิตเช่นนี้เป็นการออกแบบเอกลักษณ์งานสถาปัตยกรรมยุคคณะราษฎร จุดที่3นะครับก็ไปที่สวนสราญรมย์ซึ่งติดกับวังสราญรมย์ซึ่งร.4สร้างไว้ โดยต้องการให้เป็นวังของตัวเองต่อมา ได้สละราชสมบัติให้ร.5แต่ทรงสวรรคตเสียก่อนจึงไม่ได้มาอยู่ วังนี้เป็นที่รับแขกบ้านแขกเมืองในเวลาต่อมาเมื่อมีวังสราญรมย์ได้มีการสร้างสวนสราญรมย์ขึ้น จ้างฝรั่งให้มาออกแบบเป็นสไตล์ยุโรป สมัยใหม่ภายในมีเรือนกระจกสวนสัตว์ห้องบิลเลียดห้องเล่นไพ่โรงละคร สโมสรเป็นที่รวมตัวของเหล่าอีหลีจุดไฮไลท์ภายในสวนแห่งนี้คือ อาคาร สโมสรคณะราษฎรซึ่งช่วงแรกเริ่ม ของการจัดตั้งสมาคมคณะราษฎรยังไม่มี ที่ทำการจึงได้ ใช้โรงเรียนกฎหมายเป็นที่ทำการชั่วคราวต่อมาย้ายมาจากสวนสราญรมย์ จึงเป็นที่ตั้งของสโมสรคณะราษฎรพ.ศ. 2477 มีการสร้างแบบสมัยใหม่ มี2ชั้นนะครับ2ชั้น ออกแบบอย่างเรียบง่ายเน้นเส้นตรงด้านหน้ามีสัญลักษณ์สะพานแว่นฟ้ารองรับรัฐธรรมนูญประดับด้วยกระจกสี เทินอยู่บนแท่นสูงประดับกลางผนังหน้าอาคารมีเสา ค้ำยันหลัง8ต้น และมีบันได6ชั้นสำหรับเดินขึ้นอาคาร เป็นที่รวมตัวของคณะราษฎร จากนั้นนำ ดำเนินการเรื่อยมาผ่านการเปลี่ยนแปลงมากมายก่อนจะปิดตัวในยุคของเปรมติวสุรานนท์ได้เข้ามาจัดการพื้นที่สมาคม แห่งนี้จึงยุติลงไปนะครับอาคารสมาคมคณะราษฎรเป็นจุดท้ายของ Walking Tour 2475 ศิลปะสถาปัตยกรรมคณะราษฎรบนเส้นทางประวัติศาสตร์ในวันนี้สถาปัตยกรรมเหล่านี้บ่ง บอกถึงเรื่องราวที่ไม่เพียงเป็นการสร้างที่ต่างๆในยุคสมัยแต่ยังบอกเล่าความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์การเมืองสังคมผู้คน แนวคิดลึกซึ้งผ่านสถาปัตยกรรม อย่างชัดเจนและมีคุณค่าถือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่จับต้องได้และสำคัญต่อการศึกษาคนยุคนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วบนถนนราชดำเนินเนี่ยใช่หมดเลยนะครับแฟนรายการก็ ให้แฟนรายการไปซื้อหนังสือศิลปะวัฒนธรรม นะครับซึ่งเป็นหนังสือชื่อว่าศิลปะคณะราษฎรเขียนโดยศาสตราจารย์ดร.ชาตรี เนี่ยแหละครับชาตรี ประกิตนนทการนะครับนี่ แล้วก็มติชน ในช่วงนี้ก็เปิด ตัวหนังสือ3เล่มเลยนะครับ มีกบฏ เรื่องทหารเรือกบฏแมนฮัตตันนี่ก็น่าอ่านมาก แล้วก็ราษฎรปฏิวัตินะอีกเล่มหนึ่งนะครับ อีกเล่มก็คือปฏิวัติที่ปลายลิ้นปรับรสชาติอาหารหลัง2475 3เล่มนี้ เดี๋ยวถ้าผมได้มีอยู่ในมือก็จะรีบอ่านแล้วก็รีวิวให้แฟนรายการนะครับ มาดูอันนี้หน้า10นะครับหน้า10มาดูรูปภาพจากภาพเป็นข่าวเนาะ ล้มเหลวนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์สสนนทบุรี แถลงข่าวความผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของประยุทธ์จันทร์โอชา ที่พรรคเพื่อไทยนะครับอุ๊งอิ๊งต่อจากหน้า1นะครับ นี่เราจันพระสังฆราชประธานพรบิ๊กตู่นายกจะลงพื้นที่เชียงใหม่ 29 มิยอนี้นะครับ ไปเปิดงานอะไร FTI Expo เหรอ แล้วก็ไปเยี่ยมพัฒนา coding เยาวชนวัดเวฬุวัน นิด้าโพลนี่ประชาชนหนุนอุ๊งอิ๊งนี่ นายกนะดูสิ อันดับ1แพทองธารนะ 25.28% หรือว่านางสาวแพทองธาร ชินวัตรอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารชื่น ชอบพรรคเพื่อไทยนโยบายทำได้จริงอันดับ2ยังหาคนไม่ได้นะอันดับ3 13.24 ระบุพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ อันดับ4ประยุทธ์จันทร์โอชา ชัชชาติลังที่7เหรอ อันดับ5คุณหญิงสุดารัตน์อันดับ6ใครพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ อันดับ7ชัชชาติ อันดับ8กรจติกวณิชอันดับ9ชลน่านศรีคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ เทคะแนนเพื่อไทยก้าวไกล เพื่อไทยก็ยังอันดับ1เนาะ วันชัยแนะอย่าชิงสุกก่อนหามเรื่องแลนด์สไลด์ใครเป็นนายกอ๋อ เพื่อไทยบี้ปิดสวิตช์สวเลือกนายกครับ ชูเคสผู้ว่ากทมได้ตรงใจ ประชาชนนะครับอันนี้ใครอะนพดลปัทมะรองประธานยุทธศาสตร์เพื่อไทยนะครับ โจ้ รอจัดหนักประยุทธ์นะยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะ แฉพิรุธงบจัดการน้ำนะครับงบจัดการน้ำ แหมอยากให้เพื่อไทยอภิปรายเรื่องงบน้ำ เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริบ้างนะ นั่นแหละเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเกิด จิตใจเหี้ยมหาญหน่อยก็อภิปรายหน่อยนะ <laughs> ท่านสสยุทธพงศ์ นะ เหมือนเบญจาแสงเหมือนสสเบญจาแสงจันทร์นะ แหมมันก็จะไปลงไปที่ประวิตรเพราะว่า เรื่องน้ำเนี่ยอยู่ที่โครงการพระราชดำริ กรมชลประทานเยอะมากนะครับ เยอะมาก นั่นแหละครับตรงนั้นล่ะเพื่อไทยใจถึงหน่อยใจถึงหน่อยทุจริตเรื่องน้ำไปแตะแต่ประวิตรต้อง ขยับขึ้นไปหน่อยครับ ขยับขึ้นไปหน่อย โคกหนองนาโมเดลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับงบที่อยู่ใน ส่วนของสถาบัน กษัตริย์ทั้งหลาย ที่แฝงอยู่ตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆนั้นต้องตรวจด้วย จี้ชวนสอบแม่อธิรัตน์นั่งอนุกรรมาธิการ ก้าวไกลจองกฐิน3 ป.ขู่รัฐมนตรีตกเก้าอี้ นิโรธแย้มทีมเจ้ายุทธ คุมซักฟอกสอทใครอะ สร้างอนาคตไทยตีปี๊บจับตาเปิดตัวสมคิดครับโอ้ละครับผม โอเคข่าวสดก็ประมาณนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้หน่อยนะฮะปิดท้ายด้วยอันนี้หน่อย อันนี้ก็จากมติชนเหมือนกันนะครับเป็น Twitter ของอาจารย์โกวิทวงศ์สุวัฒน์คุณพ่อของจอห์นวินยู เอาของอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาโอ้โหคนรีทวีตไป 7,087 เลยนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์บอกว่าเขาแนะนำทำไมฉันไม่เข้าใจ คงเป็นเรื่องเตาอั้งโล่นะเตามหาเศรษฐี ไม่รู้ว่าสมองส่วนไหนคิดส่งเสริมใช้เตาอั้งโล่ฉันเกิดมา จนอายุจะ70แล้วมาไกลจากเตาเยอะแล้วจะถึงเชิงตะกอนไม่วกถอย หลังไปใช้เตาก็แกทำคลิปนะ แกทำคลิปบอกว่าเนี่ยโอ้บนคอนโดก็ใช้ไม่ได้แล้วจะไปจุดที่ไหนอะ เตา ฟืน นี่ฮะ ฟังแกก็มันดีเหมือนกันเอาละขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ